พ่อกับแม่ฆ่าลูกสาวของตัวเองโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่มันเป็นแค่อุบัติเหตุจริงหรือ ทำไมร่างของลูกสาวถึงยังยิ้ม ทำไมเธอยังพูดได้ทั้งที่ไม่มีลมหายใจ และที่น่ากลัวที่สุด เธอยังอยู่ตรงนั้น เธอยังรอคอยบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น พ่อแม่รู้ตัวว่าฆ่าลูกสาวโดยไม่ตั้งใจ บ้านทั้งหลังเงียบกริบ แสงไฟสลัวกระพริบเป็นจังหวะ กลิ่นสนิมจากของมีคมคลุ้งในอากาศ เสียงฝีเท้าของพ่อและแม่ดังก้องบนพื้นไม้เก่า มือของพ่อสั่นเทาจับมีดแน่นจนข้อนิ้วซีดขาว แม่ยืนตัวแข็งน้ำตาคลอเบ้ามองร่างที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น เธอไม่ขยับไม่ส่งเสียงไม่แม้แต่หายใจ สายตาทั้งสองจ้องมองใบหน้าซีดเผือด เลือดสีแดงฉานไหลนองบนพื้นกระจายเป็นเส้นสาย แม่กระพริบตาหัวใจเต้นแรงราวกับมันกำลังจะหยุดทำงาน พ่อก้าวถอยหลังชนโต๊ะกองเศษจานแตกกระจัดกระจาย แม่เอื้อมมือแตะไหล่ของพ่อ เสียงของเธอสั่นเครือ นี่มันไม่จริงใช่ไหม พ่อไม่ตอบสายตาของเขาติดตรึงอยู่ที่ร่างของลูกสาว เสื้อผ้าของเธอเปื้อนเลือดแขนขาเกร็งแข็ง แม่ทรุดตัวลงคุกเข่าใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด เธอเอื้อมมือไปสัมผัสแก้มของลูกสาว เย็นเฉียบไร้ชีวิต เราทำอะไรลงไป เสียงของพ่อแผ่วเบาราวกระซิบ แม่ส่ายหน้าน้ำตาไหลริน แค่เพียงไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้ เสียงเถียงกันดังลั่นบ้าน เสียงข้าวของกระแทกกำแพง เสียงหวีดร้องของลูกสาว แสงไฟวุบวาบเงาสะท้อนเป็นรูปร่างบิดเบี้ยว เธอวิ่งเข้ามาห้าม แต่พ่อกำลังโกรธจัด มือของเขากำมีดแน่น ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไป คมมีดตัดผ่านเนื้ออย่างง่ายดาย เสียงขาดหายกระทันหัน ร่างของเธอล้มลง เลือดค่อยๆไหลออกจากแผล และตอนนี้ เธอไม่ได้ลุกขึ้นมาอีกเลย แม่อ้าปากจะพูดแต่เสียงของเธอหายไป มือของเธอเริ่มสั่น พ่อทรุดลงนั่งข้างๆดวงตาเบิกโพลงร่างกายแข็งค้าง เงาสะท้อนในดวงตาของเขาคือใบหน้าของลูกสาว ไร้สีเลือดไร้ชีวิต แม่สะอื้นตัวสั่นเทามือกุมอกแน่นราวกับหัวใจจะแตกสลาย พ่อค่อยๆเอื้อมมือไปแตะแขนของลูก มันเย็นและแข็งราวกับก้อนน้ำแข็ง ไม่ มันต้องมีทางช่วยใช่ไหม แม่หันไปมองพ่อ แต่พ่อยังคงนิ่ง สายตาของเขามีเพียงความว่างเปล่า แม่เขย่าร่างของลูกสาว ลูกรักตื่นขึ้นมาเถอะ ไม่มีเสียงตอบรับ ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ ความเงียบค่อยๆกลืนกินทุกสิ่ง แม่เริ่มหอบหายใจถี่ราวกับอากาศในห้องนี้ไม่พอให้เธอหายใจ พ่อยกมือขึ้นปิดหน้าสะกดกลั้นเสียงสะอื้น แล้วทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นจากข้างหลัง เสียงเคลื่อนไหวเบาๆ แม่สะดุ้งหันขวับไปมอง หัวใจของเธอกระหน่ำเต้น พ่อเงยหน้าขึ้นทันที เสียงนั้นมาจากร่างของลูกสาว มือของเธอกระตุกเบาๆ แม่เบิกตากว้างหัวใจแทบหยุดเต้น พ่อขยับตัวเข้าไปใกล้สายตาจับจ้องที่มือของลูกสาว นิ้วของเธอกระตุกอีกครั้ง ช้าๆ แผ่วเบา แม่รีบคว้ามือของลูกขึ้นมากุมไว้ ลูก ลูกยังอยู่กับเราใช่ไหม ไม่มีเสียงตอบ แต่เปลือกตาของเธอขยับเล็กน้อย แม่หันไปมองพ่อน้ำตาคลอเบ้า เธอยังมีชีวิตอยู่ พาเธอไปโรงพยาบาลเร็ว พ่ออ้าปากเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา เขารีบคว้ามือของลูกสาวอีกข้างร่างของเธอยังเย็นซีดแต่ยังอุ่นอยู่เล็กน้อย แม่พยายามปลุกเธออีกครั้งเขย่าตัวเธอเบาๆ ลูกได้ยินแม่ไหมลูกรัก แล้วทันใดนั้น เปลือกตาของเธอเปิดขึ้น ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ไม่มีแววชีวิต ริมฝีปากของเธอเผยอขึ้นเล็กน้อยเหมือนพยายามพูดอะไรบางอย่าง เสียงแหบแห้งดังลอดออกมา แม่ แม่รู้สึกเหมือนร่างกายของตัวเองแข็งเป็นหิน พ่อก็เช่นกันมือของเขาสั่นสะท้าน จากนั้น ริมฝีปากของลูกสาวค่อยๆยกขึ้นเป็นรอยยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับคนที่กำลังจะตาย แววตาของเธอเปลี่ยนไป เหมือนกำลังมองพวกเขาอยู่ แต่มันไม่ใช่สายตาของลูกสาวอีกแล้ว แม่ปล่อยมือจากลูกสาวทันทีร่างของเธอชักกระตุกเล็กน้อย พ่อขยับตัวถอยหลังลมหายใจขาดห่วง ลูก เสียงของแม่สั่นเครือ รอยยิ้มนั้นยังคงอยู่ ริมฝีปากของเธอค่อยๆขยับอีกครั้ง แต่เสียงที่เล็ดรอดออกมาไม่ใช่เสียงของลูกสาวที่พวกเขารู้จัก มันแหบพร่าต่ำลึก พ่อ แม่ เสียงนั้นก้องสะท้อนในห้องแคบๆ พ่อจับแขนแม่แน่นสายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ดวงตาของลูกสาวเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท ไม่มีแววแห่งชีวิต แม่สั่นไปทั้งตัวขณะที่ร่างของลูกสาวขยับอย่างเชื่องช้า เธอพยายามลุกขึ้นจากพื้นแม้ร่างกายของเธอไม่ควรจะขยับได้อีก แขนขาหักผิดรูปแต่เธอยังค่อยๆขยับเข้าหาทั้งสองคน ทำไม เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง พ่อกลืนน้ำลายลงคอใจเต้นระรัว ทำไมต้องทำแบบนี้กับหนู แม่ส่ายหน้าถอยหลังไปจนชนกำแพงน้ำตาไหลอาบแก้ม แม่ไม่ได้ตั้งใจแม่ขอโทษ แต่ลูกสาวยังคงยิ้ม ยิ้มกว้างขึ้นเรื่อยๆเลือดไหลออกจากมุมปากแต่เธอกลับหัวเราะเบาๆหัวเราะเหมือนกำลังเยาะเย้ย ไม่เป็นไรหรอก เธอเงยหน้าขึ้นดวงตาสีดำสนิทจับจ้องมาที่พวกเขา เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็จะอยู่กับหนูแล้ว พ่อกับแม่ตัวแข็งทื่อหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ร่างของลูกสาวยังค่อยๆขยับเข้ามา เสียงหัวเราะของเธอเบาและเย็นยะเยือก พ่อพยายามตั้งสติมือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ เราต้องไปจากที่นี่ แม่หันมองพ่ออย่างตื่นตระหนกน้ำตาไหลอาบแก้ม แล้วลูกเราจะทิ้งเธอไว้แบบนี้ไม่ได้ แต่พ่อไม่ฟังเขากระชากแขนแม่เตรียมจะพาเธอวิ่งไปที่ประตู แต่ ปัง ประตูปิดลงเองอย่างแรงราวกับมีมือที่มองไม่เห็นผลักมัน ทั้งห้องสั่นสะเทือน ไฟเหนือศีรษะกระพริบทีๆก่อนจะดับวูบ ทุกอย่างจมดิ่งสู่ความมืด เสียงของแม่เริ่มสะอื้นแรงขึ้น พ่อมันเกิดอะไรขึ้น พ่อพยายามเอื้อมมือไปคลำหากำแพง แต่แล้ว เสียงฝีเท้าดังขึ้นในความมืด ใกล้เข้ามา ช้าๆแม่จับแขนพ่อแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ ลมหายใจของพวกเขาหนักและถี่ พ่อกลืนน้ำลายฝืนพูดออกมา ลูกลูกต้องเข้าใจพ่อไม่ได้ตั้งใจ ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงฝีเท้าที่ยังคงใกล้เข้ามา จากนั้น เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหูพวกเขา แต่หนูตั้งใจ เสียงนั้นเย็นชาแผ่วเบาแต่ชัดเจน ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสนิท เงียบ เงียบสนิทจนได้ยินเสียงหัวใจของพวกเขาเต้นระรัว แม่กลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก มือของเธอเย็นเฉียบจับแขนพ่อไว้แน่น พ่อหอบหายใจพยายามเพ่งมองไปในความมืด แต่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเงาไม่มีร่างของลูกสาว แต่พวกเขารู้ เธอยังอยู่ที่นี่ อยู่ใกล้มาก พ่อเอื้อมมือไปจับลูกบิดประตูพยายามเปิดออก แต่มันไม่ขยับ แม่เริ่มร้องไห้ตัวสั่นสะท้าน ได้โปรดได้โปรดเถอะลูกแม่ขอโทษ ทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงเล็บขูดไปกับพื้นไม้ แกรกแกรก มันเคลื่อนที่ช้าๆใกล้เข้ามา พ่อกลั้นหายใจแขนเกร็งแน่น แล้วพวกเขาก็ได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง เสียงกระซิบที่เย็นยะเยือก อย่ากลัวไปเลย เดี๋ยวพ่อกับแม่จะได้อยู่กับหนูตลอดไป ทันใดนั้น บางสิ่งกระโจนเข้าใส่พวกเขาจากในความมืด พ่อกับแม่กรีดร้องพร้อมกัน แรงกระแทกมหาศาลทำให้พวกเขาล้มลงกระแทกพื้น เสียงกระดูกกลั่นดังกรอบ แม่หอบหายใจมือพยายามคลำไปบนพื้นไม้เก่า พ่อพยายามยันตัวลุกขึ้นแต่มีบางอย่างกดเขาไว้ หนัก เย็น เหมือนร่างของใครบางคนทาบทับอยู่ แม่เบิกตากว้างมองไปยังเงามืดตรงหน้า แล้วเธอก็เห็น ลูกสาวของเธอ ร่างของเธอแน่นิ่งเหมือนเดิม แต่ใบหน้าของเธออยู่ใกล้มาก ดวงตาสีดำสนิทจ้องมองเข้ามาในดวงตาของแม่ ริมฝีปากของเธอยังคงมีรอยยิ้มแปลกประหลาด แม่พยายามขยับตัวแต่แขนขาของเธอหนักราวกับถูกตรึงไว้ เธอหอบหายใจถี่ ลูกรักได้โปรด เสียงของเธอสั่นเครือ ลูกสาวเอียงศีรษะเล็กน้อย รอยยิ้มกว้างขึ้นจนผิดธรรมชาติ จากนั้น เธอก็พูดออกมา แม่หนูหนาวจัง เสียงนั้นสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยความเย็นชา แม่สะอื้นร่างทั้งร่างสั่นสะท้าน แม่จะช่วยลูกแม่ขอโทษ แต่ลูกสาวกลับหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยบางอย่างที่ทำให้ขนลุก จากนั้นเธอก็กระซิบช้าๆ ไม่ต้องช่วยหนูหรอก ช่วยตัวเองก่อนถ้ายังทำได้ แล้วทันใดนั้น มือเย็นเฉียบของเธอก็คว้าคอแม่แน่น แม่สำลักอากาศทันที นิ้วมือของลูกสาวบีบรัดแน่นขึ้น เล็บยาวแหลมจิกเข้าที่ผิวเนื้อ แม่พยายามดิ้นดวงตาเบิกกว้างหายใจไม่ออก พ่อขยับตัวพยายามจะช่วยแต่ร่างของเขากลับหนักราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น เขามองไปที่ลูกสาว เธอกำลังจ้องมองมาที่เขา ดวงตาว่างเปล่าแต่กลับเต็มไปด้วยความอาฆาต ริมฝีปากของเธอกระตุกเป็นรอยยิ้ม เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง พ่อต่อไปเป็นตาพ่อนะ ทันใดนั้นร่างของเธอก็หันขวับมาทางพ่อ ขาของเธอบิดผิดรูปแขนเหยียดผิดธรรมชาติ เธอกระโจนเข้าหาเขารวดเร็วราวสัตว์ป่า พ่อกรีดร้องดิ้นสุดแรง มือของเธอกดลงบนหน้าอกของเขา แรงกดมหาศาลจนกระดูกคอลั่นดังกรอบ แม่หอบหายใจรีบคว้าแขนของลูกสาวพยายามดึงเธอออกจากพ่อ อย่าทำพ่อ ได้โปรด แต่เธอไม่ฟัง เธอหันมามองแม่ช้าๆ ดวงตาสีดำสนิทจ้องมองลึกเข้ามา แม่รู้สึกเหมือนร่างกายกำลังถูกกลืนกิน หัวใจเต้นช้าลง ภาพตรงหน้าเริ่มพร่ามัว เสียงหัวเราะของลูกสาวดังก้องในหัว เย็นชา น่ากลัว แล้วเธอก็พูดขึ้นอีกครั้ง ทุกอย่างพ่อกับแม่เป็นคนเริ่มเอง และตอนนี้พ่อกับแม่ก็ต้องจบมันเองเหมือนกัน มือของเธอยกขึ้นสูง แล้วฟาดลงมาที่คอของแม่เต็มแรง แม่สะดุ้งเฮือกความเจ็บปวดแล่นพล่านไปทั่วร่าง ลมหายใจขาดห้วง เธอรู้สึกถึงแรงกระแทกราวกับเส้นประสาททั้งหมดถูกตัดขาด โลกทั้งใบหมุนคว้าง เธอล้มลงกับพื้นดวงตาพร่ามัว เสียงของพ่อกรีดร้องสะท้อนอยู่ในหัว แม่พยายามขยับตัวแต่ร่างกายไม่ตอบสนอง มือของเธอแตะไปที่คอ อุ่น เปียก เลือดของเธอเอง เธอพยายามกระพริบตาภาพตรงหน้าเริ่มพร่าเลือน เงาของลูกสาวยืนอยู่เหนือเธอ รอยยิ้มของเธอยังอยู่ แต่อย่างอื่นเปลี่ยนไป ร่างของเธอบิดเบี้ยวเหมือนไม่ใช่เด็กสาวคนเดิมอีกแล้ว แม่อยากร้องขอชีวิตอยากอ้อนวอน แต่เสียงของเธอออกมาเป็นเพียงเสียงหอบหายใจเบาๆ พ่อคลานเข้ามาหาแม่มือสั่นเทา ไม่ได้โปรดปล่อยเราไปเถอะ ลูกสาวก้มลงมองเขาใบหน้าของเธอแนบชิด ดวงตาสีดำสนิทสะท้อนภาพของพ่อ เธอกระซิบแผ่วเบา พ่อ ไม่ต้องกลัว หนูจะให้พ่อกับแม่ได้อยู่กับหนูตลอดไป จากนั้น เธอยกมือขึ้นช้าๆ เงามืดค่อยๆแผ่ขยายออกจากร่างของเธอ มันเลื้อยไปตามพื้นผนังครอบคลุมทั้งห้อง เสียงลมหายใจของพ่อและแม่เริ่มขาดห่วง ทุกอย่างเย็นลง เงานั้นคืบคลานเข้าใกล้ แล้ว ทุกอย่าง ก็ดับวูบลง ความเงียบเข้าปกคลุมบ้านทั้งหลัง เช้าวันรุ่งขึ้น บ้านทั้งหลังยังคงเงียบสนิท แสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านหน้าต่างสะท้อนฝุ่นที่ลอยค้างอยู่ในอากาศ แต่ภายในบ้านทุกอย่างยังคงเดิม บนพื้นไม้กลางห้องรับแขก มีร่างของพ่อและแม่นอนแน่นิ่งดวงตาเบิกโพลง ใบหน้าของทั้งสองบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ไม่มีร่องรอยการดิ้นรนไม่มีเสียงร้องขอชีวิต มีเพียงร่างของพวกเขาที่ดูเหมือนถูกตรึงให้อยู่ในท่านั้นตลอดกาล เลือดแห้งกรังติดบนพื้น กลิ่นสนิมลอยคลุ้งในอากาศ และที่มุมห้อง ร่างของลูกสาวนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น เธอสวมชุดเดิมที่เปื้อนเลือด ศีรษะของเธอเอียงเล็กน้อย ริมฝีปากของเธอยังคงยิ้ม ดวงตาสีดำสนิทจ้องมองไปที่ร่างของพ่อและแม่ เธอไม่ขยับ ไม่พูด เพียงแค่จ้องมอง ราวกับกำลังรอคอยบางสิ่ง แล้วสายลมก็พัดผ่านบ้านหลังนั้นเบาๆทำให้ประตูไม้เก่าที่ปิดสนิท ค่อยๆเปิดออกเองอย่างช้าๆเสียงเอียดอาดดังสะท้อนทั่วบ้าน จากนั้น รอยยิ้มของลูกสาวก็กว้างขึ้น เหมือนมีใครบางคนกำลังจะมา บ่ายวันนั้น เพื่อนบ้านเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ บ้านที่เคยมีเสียงพูดคุยและชีวิตกลับเงียบงันผิดปกติ ไม่มีเสียงโทรทัศน์ไม่มีเสียงคนเดินไปมา ไม่มีแม้แต่เสียงนกร้องจากสวนหน้าบ้าน หญิงชราเจ้าของร้านของชำฝั่งตรงข้ามมองบ้านหลังนั้นอยู่นานก่อนจะตัดสินใจเดินไปเคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อก ไม่มีเสียงตอบรับ เธอลองเอื้อมมือไปหมุนลูกบิด ประตูไม่ได้ล็อก มันเปิดออกอย่างง่ายดาย เสียงบานพับเก่าดังเอียดอาดก้องไปทั่วโถงทางเข้า ทันทีที่ก้าวเข้าไปกลิ่นบางอย่างก็อบอวลตลบไปทั้งบ้าน กลิ่นอับชื้นกลิ่นสนิม และกลิ่นบางอย่างที่ทำให้ขนลุกวาบไปทั้งร่าง หญิงชราเดินเข้าไปช้าๆใจเต้นแรง เธอเรียกชื่อเจ้าของบ้านเบาๆไม่มีเสียงตอบ เธอเดินลึกเข้าไปอีก2-3 ก้าว จากนั้น เธอก็เห็น ร่างของพ่อและแม่นอนแข็งทื่ออยู่กลางห้อง ดวงตายังคงเบิกโพลงมองตรงไปยังมุมห้อง ใบหน้าของพวกเขายังติดรอยหวาดกลัวสุดขีด หญิงชราปิดปากตัวเองแน่นพยายามกั้นเสียงกรีดร้อง มือของเธอสั่นระริก เธอค่อยๆเบนสายตาไปยังมุมห้อง แล้วเธอก็เห็นเด็กหญิงคนนั้น เธอนั่งอยู่ที่เดิม สวมชุดเดิม รอยยิ้มของเธอยังอยู่บนใบหน้า แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ เธอยังมีชีวิตอยู่ เด็กหญิงกระพริบตาช้าๆดวงตาสีดำสนิทจ้องมองหญิงชรา ริมฝีปากของเธอขยับเพียงเล็กน้อย แล้วเสียงแผ่วเบาก็ดังขึ้น คุณยาย หนูหนาวจัง จบ